ครับจากร้าน BK การเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถไถนำเข้านะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้จะเป็นรถไถ Ford รุ่น 6600 นะครับ รุ่นยอดนิยมในเมืองไทยนะครับ เป็นเสื้อเป็น T3 นะครับ ยางหน้าก็จะเป็น 7.5 16 นะครับ ยางหลังสเปค ญี่ปุ่นอยู่รถยุโรปนะครับ จะเป็น ขอ13.9 นะครับ ขอบ 36 นะครับ มาพร้อมกับโรตารี่2เมตร40นะครับ ใบสวยๆนะครับ เต็มนะครับ ครับมีลูกกลิ้งให้นะครับ นี่ครับ หางลากพร้อมนะครับ สลักแน่นทุกจุดนะครับ นี่นะครับ สลักยังแน่นนะครับ ไม่มีหลวมนะครับ นี่ครับ สลักแน่นนะครับ ครบหมดนะครับ สีสันก็สีมันก็ลอกนะครับ ครับนะครับเบาะก็เบาะเดิมนะครับ โคนไฟท้ายหลังคามีให้นะโครงหลังคาผ้าใบไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็เนี่ยครับ 6600 อันนี้ก็เป็นเกียร์กลางนะครับ ครับ ก็ คันนี้ไมล์อยู่ 1,933 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ครับกระจกหูข้างนะครับ เดิมหมดนะครับ ไม่มีย้ำนะครับ ร้านผมนะครับ ครับ เปิดดูนะครับ นะครับสติ๊กเกอร์เพจยังอยู่นะครับ ครับเพจอยู่นะครับ เดิม เดิมหมดนะครับ ปิดหน้าแบบนี้ครับ นี่นะครับ ปั๊มครับ นี่นะครับ รุ่นนี้มี torque นะครับ นี่นะครับ ออปชั่นนะครับ เกียร์ torque นะครับ อย่างก็ปกตินะครับ เดิมนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ มาดูได้นะครับ เครื่องแน่นนะครับ เดิมนะครับ ไม่เดิมเราคืนเงินเลยนะครับ ครับ เครื่องหลวมเราก็คืนเงินนะครับ ครับ สวัสดีครับ